สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน มาแล้วนะคะสำหรับสาวดำพารวยนะคะ ก็มาพบปะกับแฟนคลับของตัวเองกันเป็นประจำค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แฟนคลับที่รักคะสำหรับแฟนคลับที่รอสูตร สาวดำนะคะที่เป็นสูตรสามตัวนะคะที่สาวดำ ได้พูดคุยกับแฟนคลับเอาไว้นะคะ วันนี้คุณแม่สาวดำก็มาตามนัดมาตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนคลับนะคะ ส่วนตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขที่คำนวณนะคะส่วนจะถูกหรือไม่ถูกคุณแม่สาวดำก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ก็จะทำให้กับแฟนคลับ นะคะ มันมันคนละสูตรกันกับเลขฮานอยนะคะเพราะเลขฮานอยนี่มันออกทุกวันค่ะ ออกทุกวันเมื่อวานนี้ก็เข้านะคะโอ้ยก็เข้าไปที่คุณแม่สาวดำให้ไปนะคะศูนย์ ศูนย์อ่ะหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็ สี่หนึ่งนะคะแล้วก็โอ้น่าเสียดายนะคะคุณแม่สาวดำเมื่อวานนี้ ด้วยใจบริสุทธิ์เลยค่ะก็ให้สามหนึ่งแล้วก็สามศูนย์นะคะแต่ทีนี้ อ่าพอเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปแล้ว จำผิดนึกว่าไปนึกว่าพิมพ์สามศูนย์ให้แล้วนะคะก็ไปพิมพ์เป็น อ่าสามหนึ่งสี่หนึ่งไปเลย อ่า นะคะก็เลยพอส่งไปแล้วเอ้า ไม่มีสามศูนย์ก็เลยเออถ้าพิมพ์ตามต่อไปอีกก็คงจะ ให้แฟนคลับลังเลก็เลยไม่พิมพ์ตามไปสามศูนย์นะคะ ก็เป็นธรรมะคุณแม่สาวดำให้ไปเมื่อวานนี้เข้าหนึ่งศูนย์แล้วก็เข้าสี่หนึ่งนะคะ แล้วก็เลขสามตัวก็ให้ไปที่หนึ่งสามศูนย์นะคะ อืม ไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่นะลูกเอาใหม่นะคะ แต่ว่าคือเลขของรัฐบาลนี่มันมันทุกวันที่หนึ่งและทุกวันที่สิบหกนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิบกว่าวันน่ะถึงจะออกครั้งหนึ่งเลขรัฐบาลอย่าลืมหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะแต่ว่าคุณแม่ก็ สูตรที่ทำนะคะอันนั้นมันออกทุกวันต้องทำสูตรทุกวัน แต่ว่าไอ้เลขรัฐบาลนี่ มันออกครั้งหนึ่งแล้วก็สิบห้าวันน่ะถึงออกถึงออกอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวเลข ก็ มันเป็นคนละสูตรอยู่แล้วล่ะค่ะ นะคะเพราะว่ามันคำนวณ ยากกว่ากันเพราะอันนี้มันหลายวันถึงถึงออกอันนั้นมันออกทุกวันเราก็จับ จับมาทำสูตรได้ทุกวันนะคะ ก็เตรียมปากกานะคะเตรียมปากกาจดกันนะคะ เตรียมปากกาจดนะลูกเพราะคุณแม่ขับรถอยู่นะคะ คุณแม่ขับรถอยู่นะคะวันอ่ะขอโทษทีวันนี้คุณแม่ได้ส่ง ครีมไปให้คุณมาริวัน สารีเพ็งนะคะอยู่ เลขที่หกหนึ่งหนึ่งทับหก หกหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งหกห้านะคะแล้วก็เขาขีดเป็นวงเล็บไว้เนี่ยหนึ่ง สองศูนย์นะคะซอยยี่สิบห้า ซอยยี่สิบห้าขีดสองถนนสุขสวัสดิ์บางประกอบ อะไรนี่เขตราชบูรณะกทม รหัสหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์นะคะซึ่งสั่งครีมอ๋อขอโทษค่ะสั่ง อ่ะสั่งครีมมาค่ะสั่งครีมมานะคะครีมของคุณแม่สาวดำนะคะสำหรับ อ่าคนเก่าๆก็ยังสั่งกันอยู่ตลอดนะคะคนที่ใช้แล้วติดใจอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนใหม่ๆก็ฟังนะคะถ้ามั่นใจก็ สั่งครีมมาได้เลยนะคะ สองพันหนึ่งร้อย บาทครีมของคุณแม่สาวดำใช้มาเป็นเวลาสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ นะคะสำหรับ ชุดหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อย บาทใช้ได้สองเดือนนะคะคนที่ใช้ไปแล้วนั้น ก็สั่งสั่งใช้ต่อกันเป็น แทบทุกคนเลยค่ะ นะคะแล้วใช้ดีหรือไม่ดีก็ดูคุณแม่สาวดำไว้กันแล้วกันนะคะอ่ะทีนี้จะมาบอกตัวเลขแล้วนะคะเตรียมจดนะลูก หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดหก หนึ่งเก้าสาม หกแปดเก้า หกสามเก้าหกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม ศูนย์แปดเก้านะคะอันนี้สิบตัวสิบตัวนะคะ ทีนี้ ชุดนี้สิบตัวค่ะ เป็นเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งที่คุณแม่ทำเป็นสูตรของเอ่อ ของไอ้นั่นค่ะของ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  อ่าเลขรัฐบาลนะคะ เลขรัฐบาล อันนี้เป็นสูตรสิบหางนะคะคุณแม่จะลองทำกระชับเข้ามาดูนะคะ อ่าอันนี้สูตรสิบหางนะจำได้ไหมคะ หนึ่งแปดเก้า อันนี้ของงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดหก หนึ่งเก้าสาม หก แปดเก้าหกสามเก้าหกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สามศูนย์แปดเก้านะคะ อ่าอันนี้สิบตัวนะคะที่คุณแม่สาวดำทำให้เป็นสูตรเป็นสูตรอ่าเป็นสูตรกระชับเข้ามาอีกนะคะ ทีนี้ อ่าเดี๋ยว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 วันพรุ่งนี้คุณแม่จะ เอาถ่ายให้เห็นในตัวเลขไอ้แคปเอาไว้นะคะ ให้ให้แคปเอาไว้ค่ะ นะคะ ให้แคปเอาไว้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณแม่กลับรถก่อนนะลูก กลับรถแป๊บนึง จำกันหรืออ่านั่นหรือยังคะเดี๋ยวนะ อ่ะ โอเคคุณแม่จอดรถได้แล้ว นะคะ คุณแม่ให้ให้ให้สูตรที่สิบหางไปก่อนนะคะ คือสูตรที่สูตรสิบหางเนี่ยเมื่อก่อนคุณแม่ทำงวดที่แล้วทำไปสิบห้าหางนะคะ อันนี้คุณแม่ลองกระชับเข้ามาดูนะคะเป็นเลขสิบหางเลขสามตัวเนี่ยเป็นเลขสิบหางนะคะเนี่ยเป็นอันนี้เป็นชุดที่คุณแม่ทำเป็นชุดชุดแรกนะ ที่ว่าจะให้มันกระชับเข้ามาอีกเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวคุณแม่จะ คำนวณชุดที่ว่าไม่ให้พลาดเลยนั่นมีมี อ่ะ นั่นมียี่สิบหางนะคะแต่มันเป็นชุดเป็นชุดสามตัวยี่สิบหางคุณแม่สาวดำคิดว่าจะไม่ให้มันมันหลุดอะนะคะคือจะให้มันเข้าอะนะคะ ก็เลย เอ่อกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะให้มันเป๊ะ ไม่ให้มันพลาดอะนะคะยี่สิบหางนะคะแต่ว่าสูตรนี้คุณแม่ทำเมื่อคืนนี้ ทำไว้ให้กับลูกๆว่าเออลองดูสิลูกถ้าถ้าสูตรสิบหางนี่เข้า นะคะงวดต่อไปก็ต้องเข้าอีกนะคะแต่ทีนี้คุณแม่อันนี้เป็นเลขที่คุณแม่คัดมาแล้วนะคะ และส่วนเลขที่ อ่าน้องอ่านาคน้อยให้ทั้งสอง ทั้งสองอ่ะนะคะนาคน้อยผู้หญิงคนผู้ชายคนนะคะเป็นนาคน้อยให้นะก็คือหก หนึ่งสี่นะคะ เลขล่างห้าเจ็ดนะคะสำหรับนาคน้อยที่ให้นะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ได้เขียนนะคะก็มี ก็มีหกหนึ่งสี่ของนาคน้อยนะคะเลขล่างห้าเจ็ดนะคะ อ่า แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเลขของพ่อปู่ภุชงค์นะคะ พ่อปู่ภุชงค์กับแม่ย่า ไพแก้วก็ให้เก้าเก้าให้เจ็ดเจ็ดเก้าเลขล่างเจ็ดเก้านะคะ แล้วก็ อันนี้พ่อปู่นาชินให้ศูนย์เจ็ดหกเลขล่างศูนย์หก แม่ย่าไพรีให้เลขล่างมาก่อนศูนย์หกนะคะเลขของแม่ย่าไพรีจะต่อจากคลิปนี้นะคะ อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปสูตรของแม่สาวดำก่อนนะคะ อ่าหมดแล้วนะคะแล้วก็มันก็จะมี ก็จะมีเลขของ โอ้ยไปอย่างนี้แหละลูกให้คนคนเดียวเนาะ โอ้ถนนก็ยาก อืม ถนนแคบเหลือเกินลูกเดี๋ยวนะ อ่า ค่ะแล้วก็มีนี่นะคะก็มีของใหญ่เก้าหกสองสี่เก้าสองสี่แล้วก็ศูนย์แปดสองนะคะ แล้วก็บอกไปหมดแล้วเนาะก็มีคลิปไม่กี่คลิปนะคะสำหรับเอ่องวดนี้ที่คุณแม่ลงให้นะคะก็ทวนกันอยู่เป็นประจำนะลูกคุณแม่ทวนให้ลูกๆทุกคนนะคะก็จำไว้นะคะ จำไว้นะคะเลขนาคน้อยหกหนึ่งสี่เลขล่างห้าเจ็ด เลขพ่อปู่นาชินศูนย์หก ศูนย์เจ็ดหกเลขล่างศูนย์หกเลขแม่ย่าไพรีศูนย์หกเลขพ่อปู่พุทธชงแม่ย่าไพแก้วเจ็ดเจ็ดเก้าเลขล่างเจ็ดเก้า ของใหญ่เก้าก็จะมีหก สองสี่เก้าสองสี่และศูนย์แปดสองนะคะทีนี้เลขสูตรของคุณแม่สาวดำนะคะ เลขสูตรของคุณแม่สาวดำก็ จำกันได้หรือยังคะลูกอ่า เลขสูตรของคุณแม่สาวดำนะคะ อ่าบอกอีกรอบนึงนะคะ หนึ่งแปดเก้านะคะหนึ่งแปดหกหนึ่งเก้าสาม หกแปดเก้านะคะแล้วก็หกสามเก้า หกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าแปดเจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์สามแล้วก็ศูนย์แปดเก้าค่ะ ลูกทุกคนโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เป็นกำลังแรงใจให้คุณแม่สาวดำด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปคลิปใหม่ๆของคุณแม่นะคะจะได้ไม่พลาด นะคะขอให้โชคดีจ้า